สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Skibidi Toilet แต่ผมไม่สามารถใช้อันนี้ได้อีกแล้ว เพราะคิวมันต้องใช้ 50,000 ซึ่งผมมี 4,605 4,000 เอ้ย 46,570 นะคะ ซึ่งดีอย่างหนึ่งปู่วิทย์อัปเดตทุกคน มาถึงตาย ซึ่งทุกอย่างในเกมเนี่ยมันอัปเดตดีขึ้นเยอะมากทุกคน ส่วนปู่โมเดลปู่วิทย์แต่ละอย่างผมให้คะแนนเยอะมากนะ เท่มาก เท่มากครับทุกคน ฮึบ teleport เนี่ยนี่เท่ปล่อยลำโพง แต่ปรสิตก็ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมทุกคนน่าเศร้า ฮึบหัว ให้ Skibidi Skibidi มาทุกคนเดี๋ยวผมเปิดเสียง เอส Skibidi อันนี้อะไรเนี่ย สะดุดลื่นตายทุกคน <gasps> ทุกคนแต่อย่างมันเยอะขึ้นมากอะ ไอเนี่ยมันกลายเป็น 50,000 ใช่ไหมทุกคน แถมอีกอย่าง มันต้องใช้เวลา 11 นาทีกว่าจะใช้ใหม่ได้ โอ้โห แต่อย่างเกมนี้ดีขึ้นทุกอย่างนะทุกคน แต่ติดอยู่อย่างเดียวเรื่อง แต่ตัวละครอะไรเนี่ยทุกคน นี่ผมให้คะแนนดีทุกอย่างนะ เฮ้แต่ผมชอบไอ้ตรงโมเดลปู่วิทย์มากเลยมีความเหลี่ยม ปืนตา พิ้ว อย่าโจมตีมัน อย่ามา ชิ โจมตีอุ้ย ฮึบ ไม่ทุกคน ผมต้องหนีไปอย่างด่วน งั้นผมมีโอกาสโดนได้ พวกมันนะโอ้โห แต่ละอย่างมันเพิ่มเยอะขึ้นมากเลยทุกคน ผมรับไม่ได้กับสิ่งนี้ ทุกคนก็ติดตามผมต่อไปนะ เดี๋ยวผมพยายามปั๊มโอ๊ย อย่ามาทำลายลูกน้องแค่ ไปโจมตีมันเลยไม่ต้องกลัว ฮ่าฮ่า ไปเฮ้ย บังอาจมาก ไม่นะทุกคน ผมจะตายแล้ว ไปโจมตี จะเป็นตัวไหนดีทุกคน ให้ผมลองสังเกตกัน โอเค ทุกอย่างเท่าเดิมหมดนะทุกคน มีแต่พวกก๊อตเนี่ย พวกนี้เพิ่มกันหมดเลย ทุกคนไม่ต้องห่วงปูวิทสุดที่รักของทุกคนยังอยู่ เว้ย เว้ย ว้า เอ้สวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ยตาย ด้วยเข้าไปในขามันแล้ว ลาก่อน เออ ไม่กลายเป็นร่างจิ๋วเยี่ยวยาก่อนอ่ะ อี ไม่ยอมตายหรอกฮะมีขยะผมมีอะไรกิน อุ้ยเฮ้ยเจอจ้าเฮ้ยเจอเศษปลาเฮ้ย อีบังอาจอ่ะ เออ ว้าวทุกคน ทำอะไรไม่ได้หรอก ไปจัดการมันเถอะ แนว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  เฮ้ยลืมไปศัตรูกันอ้าย เลือดเหลือนิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวโจมตีมา โอ้โห ลาก่อน ลาก่อย ฮ่าฮ่าโอ้ โอ้ยติดอ้า เวรกรรมตามทานทุกคน อึ๊บปูวิทเหมือนเดิมชอบว้าเกิดมาผิดที่ ฮึบลาก่อนนี่ เฮ้ย เตรียมตัวตายซะโอ้ ชิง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 บาดเจ็บใช่ไหมล่ะฮะ เจ็บหนักแล้วสิท่าลาก่อน เฮ้ยว้า วู้ อ้าย เฮ้ยชิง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 ทำลายให้หมดชิงชิง ชิง ลาก่อน อ้าว ทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ผมติดเชื้อมา แล้ว ทุกคนไม่ ผมติดเชื้อผมต้องฆ่าพวกทอยเล็ตด้วยกันเอง ผมหายติดเชื้อแล้วอ้าว ไอ้ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอ้าว อีหี ไปเลยทุกคน ตัวภาคภูมิใจ ชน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 ให้หมดอะ กำลังจะพูดอย่าให้เหลือทุกคน ซากผมมาดิไม่เหลือ โอ้ ไม่ มาสกิปีตุ้มตุ้มตุ้มเย็ดเย็ดไปเลย เฮ้ย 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 เย้ เยี่ยมเยี่ยม กินอร่อยจังเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยเยี่ยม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  เยี่ยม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  เฮ้ย เฮ้ยการแข่งขันวิ่งกีฬาเฮ้ย ฉันต้องเป็นที่หนึ่งเฮ้ยการแข่งขันวิ่งกีฬาโจมตี Cameraman เฮ้ยนั่นมัน Speaker ไม่เป็นไรตีไปก่อนดีกว่า อ่ะ บาดเจ็บเลย ไม่ต้องห่วงเราจะเป็นทั้งสองฝ่ายครับทุกคนทั้งฝ่ายดีและฝ่ายมิตร ทั้งฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายโถส้วมทุกคนเราจะเป็นทั้งสองฝ่ายในคลิปนี้ มา เฮ้ยตัวช้ากว่าไอ้ครับทุกคน เดี๋ยวนะมันโจมตีไงนะ เฮ้ยอะไร ไม่เป็นปัญหา ฮะ เอาโถส้วมยัดหน้า ฮ่าความเร็วของผมได้เปรียบเสมอทุกคน ไททันทีวีแมนจะช่วย อิช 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 ฮ่าฮ่า รัม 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 ชัง แบบนี้แหละฮ่าฮ่า โอ้ทุกคนทอยเล็ตดีๆไม่มีแล้วอ่ะผมต้องไปเป็นแล้วไหม เศร้าใจทุกคนพอเห็นไอคิวมันต้องลดเพิ่มขึ้น จะเป็นตัวไหนดีทุกคนตัวนี้คือตัวที่ผมแทบไม่เคยเอา เศร้าใจเฮ้ยตัวนี้ได้เปล่าตัวนี้โอ้ยก็ไม่ได้เดี๋ยวรอกันทุกคนเพราะพวกทอยเล็ตตอนนี้ เฮ้ย ทุกคน จังหวะฟาร์มคิวของผมเลยครับ มันต้องแบบนี้ทุกคน ถึงจะได้ฟาร์มคิวแล้วทุกคนก็จะได้แบบอะไรเร็วๆนะ ทุกคนจะได้เห็นผมกลับมาเล่นเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเลือดมันลดลงวะ หรือว่าผมโดนลุมเยอะ เฮ้ย โอเคตัวนี้มันกากลงทุกคน เฮ้ยจังหวะฟาร์มคิวแสนดีทุกคนอ้อ เฮ้อระเบิดตัวเอง ทุกคนต้องเสียสละ โดยการมาเป็นดีเจทอยเล็ตเนี่ยทุกคน ฮะ ได้คิวเยอะก็ยังดีทุกคน ฮะ เฮ้ ตุ้ม เฮ้ย ไม่มีใครสามารถฆ่าฉันได้หรอก ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้บอกแล้วเฮ้ย ทำอะไรฆ่าไม่ได้หรอกแค่ลำแสงแค่นี้ แบบนี้ไม่ว่าเฮ้อ ห้องน้ำเจ้านายห้องน้ำวิทยาศาสตร์ ส่วนเนี้ยลำโพงไททัน มาเป็นปู่วิทที่ทุกคนชอบกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะเฮ้ย หนีทุกคน เละกว่าข้าวต้มอีกทุกคน เละกว่าโจ๊กอ่ะทุกคน ขอแก้แค้นให้ด้วยนะเก็บจริง โอ้ยบาดเจ็บ เอ๊ะ อ๋อทีมเดียวกันโชคดีนะ เอ๊ะ ไม่มีสิทธิ์แตะตัวฉันอิช ว้าว นี่คือแผนที่หัวหน้าฉันมอบหมาย ฉันต้องซักไปโจมตีเฟี้ยง ตายซะเถอะ ฮ่าฮ่า ชิง ชิงอุ้ยตายแล้วชิง ชิง โอเคนะครับก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคน เอ้ย ผมจะพลาดสิ่งนี้ได้ไงทุกคน ไปเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวทันที เอาเร็วทุกคนผมจะพลาดที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นการเล่นสนุกของผมไม่ไหว วันนี้มีหลายที่โชคดีมากเฮ้ยไม่โชค นี่เรียกว่าโชคดีไหมเนี่ย ปกติมันดีกว่านี้ ทำไมวันนี้กระจอกวันนี้เนี่ยทุกคน เฮ้ยโจมตีสรุปจะโจมตีใคร ได้คิวไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องtawan akiraนะครับบ๊ายบายทุกคน ลาก่อนเฮ้